สวัสดีครับพี่น้องครับ นะครับ มาเบิ่งป้าย ป้ายที่จะปิดฤดูกาลมื้ออื่นครับพี่น้อง มื้ออื่นนะครับ มาเบิ่งป้ายใหญ่ๆ ติดอยู่หน้าทางเข้าสำนักงานนี่พี่น้องครับ วันที่ 22 คือวันพรุ่งนี้นะครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ศิลปินมากหน้าหลายตานะครับ ทีมงานผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกนะครับผม มารับเชิญมื้ออื่นนะครับ พร้อมกับศิลปินหมอลำเพชรลำเพลินทุกตำแหน่งนะครับเนาะ มีการลุ้นโชครับรางวัลของรางวัลมากมายครับ มื้ออื่นครับพี่น้องเนาะ สนามกีฬากลางบ้านแพงเฮานี่ล่ะพี่น้อง ไป เดี๋ยวเข้าเบิ่งสำนักงานก่อน ตอนนี้สดๆ นะครับ จารย์หลอยรายงาน พาพี่น้องเข้าสำนักงานจักบาทก่อนบาดนี้ ฮอดแต่เที่ยงนะครับพี่น้อง มีผู้ใดอยู่แน่นอสำนักงานเนาะ มื้อแลงนัดประชุมกันเบิดทุกตำแหน่งนะครับ ผู้ใหญ่บ้านนัดประชุมกันเบิดทุกตำแหน่งเลยมื้อแลงนะครับ มาคลิปนี้ให้กำลังใจทีมงานเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นปิดฤดูกาลนะครับ กำลังใจคือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ผู้ใดพอมาเบิ่งได้ก็มาพี่น้อง ผู้ใดมาบ่ได้ก็เบิ่งทางไลฟ์สดกลุ่มปิดเอาก็ได้นะครับ นี่ครับ เข้ามาสำนักงาน เลี้ยวเข้ามาก็จะเจอรถบัสคันนี้จอดเทอเลอร์อยู่นี่ประจำนะครับ เพราะว่ามันย้ายไปไสบ่ได้รถบัสคันนี้ <laughs> นะครับ เมื่อคืนก็พากันซ้อมจนดึกพุ้นเด้ เมื่อคืนก็ดี นี่ ทีมงานเฮาก็สิออกไปตั้งเวทีแล้วล่ะติ เพราะว่าเวทีอยู่นี่ม้างออกแล้ว รถหกล้อบ่เห็นแล้ว แสดงว่าออกไปพุ้นละ สนามกีฬากลางพุ้นละนะครับ อันนี้ก็สิเป็นรถทีมนักดนตรีนะครับ เมื่อคืนก็ซ้อมกันบะลึงตึงตังนะครับ เอา เดี๋ยวมื้อแลงก็สิได้ประชุมกัน จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งนะครับ มื้อนี้ทีมงานก็สิยากทั้งตั้งเวทีเนาะ ทีมคอนวอย ทีมนี่เฮานะครับ ทีมหมอลำก็สิได้ประชุมกันเด้มื้อแลงนะครับ ทุกแผนกทุกตำแหน่ง เพิ่นว่าผู้ใหญ่บ้านว่า ยกเว้นตั้งแต่ทีมงานนั้น เวทีเครื่องเสียงเขาเจ้าไปตั้งเวทีก่อนครับ โอ้ย แดดแท้ๆ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย หาหม่องจอดรถก่อนเด้อ มันคือแดดคักแดดแน่แท้มื้อนี้ แดดเปรี้ยงๆ เลย พ่อใหญ่อ้วนก็บ่อยู่บ่ รถตู้บ่อยู่ โอ้ แดดคักแท้ เสื้อผ้าไปปั่น แล่นอ้อมทีปอยู่เดี๋ยวนี้ ถ่ายคลิปไปพี่น้องเบิ่ง มาเบิ่งป้ายว่างั้น โอ้ ป้ายบักใหญ่ ผู้ใดบ่เห็นนี่ก็คักเติบอยู่ <laughs> มื้อปิดวงเนาะ ลุงหมาย น้าหมายบอกว่าป้ายตรงนี้เนี่ยใหญ่มาก ใครเป็นคนติดไม่รู้นะ นั่นไง น้าหมายเป็นคนติดเอง ทีมงานไปติดป้ายก็ต้องขึ้นให้มันอลังการว่าแต่เพิ่นว่า ตั้งแต่เมื่อคืนมาเนี่ย มะม่วงหาวมะนาวโห่นี่ โอ้ย
หลายรุ่นแล้วนี่ ผ่านไปหลายรุ่นแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บ ในบักกอข่อยก็ต้มแล้วก็ยังอยู่ 5 โลเมื่อคืนนี่ หิ้วใส่รถเมือคือเก่า ผู้ใดก็บ่มีผู้ใดเหมาให้นะบ่ซั่นดอก บ่มีมาลัยนำเขาก็ขายในบักกอเอาก็ได้ตัวซั่นดอก เกาลัดยักษ์ ว่างแม่นบ่แม่ครัว ว่างแม่นบ่นี่ ว่างบ่
ของเจ้าเอ็นหลังนี่ล่ะ
นั่นละ เห็ดเผาะยัง 8 โล ถ่าคนเหมาก่อน
ไปหาคนเหมามา
เห็ดเผาะยัง 8 โล ถ่าคนเหมาก่อนนี่
สิถ่าแกง
สิถ่าแกงว่าซั่นแม่ดวงดาวแล้วว่า
เหลือ 3 นาทีเที่ยงนี่ติ
เหลือ 3 นาทีเที่ยงนี่ แต่ว่าคลิปนี่สิลงก็ เพื่อสิได้ลงก็อีกโดนเติบอยู่ดอกว่า ถ่ายคลิปอยู่ เสื้อพี่น้องเพิ่นว่า อ้าว เห็ดเผาะยัง 8 โล เหมาโลดจานลอยว่าซั่น ก็สิได้แกงตัวแม่ครัวเฮา สาธุเด้อ เหมาให้แหน่เด้อพี่น้อง เหลืออยู่ 8 โลอยู่ในถังน้ำแข็งนี่ บักเกาลัดก็ยังอยู่ห้า ต้มแล้วเด้บักเกาลัดข่อย ป๊าด แจ่วจั่งใด๋มาคือแดงจึ่งขึ่งคักแท้พ่อ ว้าย
บ่ค่อยเผ็ดดอก
เอ้ย มื้อแลงเนาะ ประชุมกันเบิดทุกคน ครับ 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 ว่าสิเอาผ้าไปปั่นก็เลยแล่นลวงเข้ามาเบิ่งสำนักงานก่อน หากินข้าว จะกินข้าวมันไก่นี่ร้านนี่
คนว่ากำลังกินไปหั่น
โอ้ ครับ ครับ
ก็นั่งซุ่มกันอยู่นี่แหละ
เขาเจ้าไปตั้งเวทีล่ะ โอเคครับ เดี๋ยวแลงๆ ค่ำๆ ก่อนสิประชุม สิพาพี่น้องออกไปเบิ่งเวทีก่อนนะครับ ออกไปดู ณ สถานที่จริงนะครับ สนามกีฬากลางบ้านแพง หม่องเก่าพุ้นล่ะพี่น้อง ผู้ใดเคยมาสิฮู้นะครับ อยู่ทางพุ้นละ หม่องเก่าหม่องเดิม จุดจัด จุดจัด เอ้ย เห็ดอะไรเป็นตะขี้แตก อ้าว เห็ดเผาะเด้อแม่ครัวเด้อ คันมีคนเหมามา 8 โลนี่ เตรียมการโลด ฮะ
สิทาเฮ็ด
แม่ดวงดาวก็สิเฮ็ดซอยเตี่ย
สิซอย สิ
อ้าว โอเคแล้วครับพี่น้อง มีบ่เนาะ ผู้ใดสิเหมาเห็ดเผาะนี่เนาะ เห็ดเผาะเฒ่าเด้อว่าติ เมื่อคืนนี่เสียบัดเลยข่อย <laughs> เอา ว่ากันไป
แซวซื่อๆ ดอก
จ้า ว่าสิไปบุกร้านก๋วยเตี๋ยวยายปวงอะ ไป เข้าไปว่างั้นบ่เห็นคน จักว่า ก๋วยเตี๋ยวเด้ ร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นน่ะ เข้าไปหาบ่เห็นคนก็เลยออกมาพี้ ผู้ใดละตีของอยู่แต่อันเว้นโกโมแต่มื้อนี้ตะลึงตึงตังอยู่พุ่นน่ะ เอา น้ำแข็งหมดแล้ว เวทีตรงนี้ยกไปหมดแล้วนะครับ เอาไปตั้งพุ่นละ ศาลาอันสนามกีฬากลางพุ่นละ อ้าโธ่ บอกว่าสุกเต็มต้นเลย ผู้ใดต่อยเอาแน่ ผู้ใดว่างั้น แน่ ลืมเลย บักเกาลัดข่อยซะละ บักเกาลัดต้มสุกแล้ว เหลืออยู่ห้าถุง แน่ ล็อกซ้ำ โอ้ย เจ้าของลงเองก็ล็อกเอง แต่ว่าเห็ดเผาะอยู่ในนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดเผาะเอาน้ำแข็งโปะไว้อยู่นะครับ ความเย็นต้องให้ทั่วถึง นี่นะครับ ห้าถุง 5 โลอยู่นี่ละ โอ้ อัน แปดถุง 8 โล โอ้ยเนาะ เห็ดเผาะ 8 โล บักเกาลัด 5 โลซั่นเด้ เดี๋ยวเปิดมาก่อน บักเกาลัด 5 โล เห็ดเผาะนี่ 8 โลนะครับ ปลาแดกยังอยู่ปุกเดียวขอรอนะครับ บอกพี่น้องนำ เทื่อเพิ่นอยากสนับสนุนสะดอกว่า เทื่อเพิ่นอยากซอยค่าน้ำมูกน้ำมันจารย์หลอยนะครับ นี่อีกเกาลัดนี่ขั่ว โอ้ อันหนึ่งต้มแล้วเมื่อวานนี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลือ 5 โลนะครับ เกาลัด อันนี้ขอบคุณพี่สาวโคราชนะครับ ที่จัดให้นะครับ พี่สาวโคราชเพิ่นฝากจารย์ตุ้มมาให้นะครับ นี่ น้ำพริกกากหมูว่าซั่น จารย์ตุ้มมาให้เมื่อคืนนี่ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ พี่สาวโคราชนะครับ เอา สุขภาพแข็งแรงนะครับ แฟนคลับ FC สู่ผู้สู่คนนำนะครับ ขอบคุณเสี่ยวน้ำนำ มื้อก่อนนี่ก็เหมาเห็ดเผาะแปด <laughs> มื้อนี้ก็เหลือแปดเด้อเสี่ยวน้ำเด้อ คันได้เบิ่งคลิป เหลืออีกแปด <laughs> ส่ำเก่า แต่ว่าเอามา 40 โลพี่น้องนะครับ เหลืออยู่ 8 โลนี่ล่ะ เห็ดเผาะนะครับ บัดได้แท้เสี่ยวน้ำ บัดอันเป็นเสี่ยวเก่าตั้งแต่กี้พุ้นล่ะพี่น้อง หัวแต่ฮู้จัก หัวแต่เห็นเฟซกันก็เลยได้เบิ่ง โอ้ย เสี่ยวเก่าข่อย แม่เสี่ยวข่อยตัวนี้สนอก ตั้งแต่คราวแต่กี้พุ้นพี่น้อง ผู้ใดอันติดตามจารย์หลอยสิฮู้เนาะ ว่าอันคุณน้ำน้ำเนี่ยเป็นเสี่ยวกันตั้งแต่สมัยใดล่ะ ใช่ละบักว่านะครับ แม่ ผู้ลางคนก็เอิ้นแม่ทับทิมกรอบนั่นล่ะ อันเดียวกันนั่นล่ะนะครับ ผู้ใดเอิ้นคาบคาบอยู่หั่น โอ้ย ว่าเป็นหมี เสื้อบ่ใส่บ่เข้าไปใกล้ดอก ว่า เสื้อบ่ใส่บ่เข้าไปใกล้ <laughs> อาจารย์ดุล อาจารย์ซ่าเอ๋ย เมื่อคืนก็ไลฟ์สดกันอยู่ในม่วนกุ๊บทิพย์พี่น้องครับ เว้าถึงว่าอันแม่เสี่ยวน้ำสะดอกว่า หัวแต่จื่อกันได้ หัวแต่เห็นเฟซ ก็เลยทักหากัน เมื่อคืนนี่หัวขวนกันอยู่ โอ้ย เจ้าก็ดีเนาะ จะแม่นเฮ็ดให้ข่อยหลงทีปหลงแดนคักสะดอกว่า นะครับ บัดได้แท้ได้เป็นเสี่ยวกันตั้งแต่โดนแล้วล่ะนะครับ ผู้ลางคนก็เอิ้นเพิ่นแม่ทับทิมกรอบ ชื่อยูเทอร์เพิ่นนะครับ ผู้ลางคนก็เอิ้นพี่น้ำนะครับ คือจั่งยายพวงลาวก็เอิ้นน้ำ จารย์หลอยไปเบิ่งในเฟซบัดนี้ เพิ่นทักเฟซหามื้อนั่นล่ะนะครับ โอ้ย เสี่ยวเก่าข่อยตัวนี้สะดอกว่าหัวขวนเพิ่นบัดนี่ พอเฮาจื่อได้แล้วหัวขวนเลย เอ้า จั่งว่ากันพี่น้อง แล้วขออนุญาตเอาทำภารกิจส่วนตัวก่อน เอาผ้าไปซัก หากินข้าวกินน้ำก่อนเด้อบัดนี้เด้อนะครับ จวดจาด จวดจาด